สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมช่างนงชัยวัฒน์สวิทย์กันทรวิชัยมหาสารคามครับผม กับสาระดีๆในการแก้ไขระบบไฟรถยนต์ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจทางอู่ทางช่องนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบสาระในการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ แบบตรงไปตรงมานะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับผมวันนี้ผมได้มาดูแลรถนะครับนาวาร่าครับ มาด้วยกันครับผม ไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์ ไฟหัวเผา ไม่โชว์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ในกรณีที่ไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับ เรา ต้องตรวจสอบเบื้องต้นก็คือกระแสไฟ 12 โวลต์นะครับ ที่ไปเลี้ยงนะครับ อุปกรณ์นะครับ
เกิน4 โลแต่ละมือ ไปตลาดเนาะไปตลาดกลับมาจอดเลย
คือน้ำบิ๊ก ปกติแล้วนะครับ จะมีไฟ 12 โวลต์นะครับ มาเลี้ยงเส้นสีแดงนะครับแอร์โฟนะครับ คันนี้
แต่เขาต้องทำกุญแจ
ไม่มีมานะครับ ถ้าไม่มีมานะครับ ให้เราถอดนะครับบล็อกฟิวส์นะครับออกมานะครับ แล้วมาสังเกตดูนะครับ 1 2 3 ตัวนี้นะครับ คือรีเลย์เครื่องยนต์นะครับรีเลย์ main เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่อง test รีเลย์นะครับ ทำการ test นะครับ ว่ารีเลย์เสียหรือเปล่านะครับ
งานครับ นี่สีเดียวเอาว่านี่สีเริ่มทำเป็นลงมือนะเซ็ตแม่ไหมดีเครื่องมือเนี่ยตัว เอาอันนี้ แป้งครับตรงนี้
ครับ นะครับ นี่คือตัว test รีเลย์นะครับ ปรับไปที่4 pin นะครับ
ไอ้แป้งมาหา
นะครับถ้าในกรณีที่เป็นสีแดงนะครับ
เดี๋ยวนอนมันหลุด มันต้องดูเห็น
ไม่กระพริบนะครับ
มึงเราเห็น
ก็คือรีเลย์เสียนะครับเดี๋ยวผมจะ
วันนี้มันมึงเห็น
ใช้รีเลย์
หลุดซื้อไอ้
ตัวหนึ่งมาแทนนะครับ
ไม่ได้หา
น็อตน็อตมันซื้อมันเลยใจขาด
หน้าตารีเลย์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้มัน
แต่หลักการทำงานหลักการเดียวกันนะครับสี่ขานะครับ
อย่างนี้เนาะ
สังเกตได้ว่านะครับ ถ้ารีเลย์ไม่เสียนะครับ ไฟจะกระพริบปกตินะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาใส่แล้วก็ on กุญแจลองสตาร์ทดูครับ ตอนนี้เราได้ยินเสียงนะครับ ของ อุปกรณ์ทำงานครับ เราจะมาเช็คดูไฟเส้นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ มีไฟมาไหมครับ
ไม่ได้ให้ได้ใช่ไหม เป็นไง
ตอนนี้มีไฟ 12 โวลต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไฟเครื่องยนต์ครับ หน้าปัดโชว์หรือเปล่านะครับ
มันใส่แป้งบางมันต้องใส่แป้งหนาจังหน่อย อันนี้แตกเลย
โอเคนะครับตอนนี้ไฟเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ โอเคครับเครื่องยนต์ติดปกตินะครับสำหรับในกรณีของนะครับ นาวาร่า D40 นะครับอาการไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับไม่มีไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์นะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดีนะครับบอกว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านครับผมสำหรับผมช่างนงบ๊ายบาย